สวัสดีครับ นี่ก็พ้อกับตาเพ็งสายเลาะคือเก่าครับ เข้าโคกเข้าป่าคือเก่า มาหาเห็ดปวกเบิ่งสิหมานบ่มื้อนี้ คือเก่าล่ะครับ เป้าหมายเก่า เป้าหมายเดิมนะครับ ไปลุ้นกับตาเพ็งว่าตาเพ็งสิหมานบ่ ได้พอแกงบ่มื้อนี้เห็ดปวก ไปครับ ไปลุ้นไปเชียร์กับตาเพ็ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาเพ็งด้วยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจตาเพ็ง
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายอาจกับตาเพ็งมาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สิมันบ่มัน ลุ้นซอยยายอาจนี่เด้อค่ะ พ้อละค่ะ
เดี๋ยวครับ แสดงว่ายายจำกาพ้อหมู่ใหญ่เด้อนั่น
นั่นแล้ว
เสียงหมูแมมหมูแมมอยู่
เจ้าของย่างไปแต่ทางใดดอก มันสิย่างไปแต่เลาะทาง จืดไปจืดมา บ่นั่น
เลาะทาง
เอ้า พูนพูนเก็บเจ้า ตูดเอา ตูดเอา ลืมเฒ่าล่ะ สลาล่ะพี่น้อง มา
เดี๋ยวพี่น้องมากินกับตาเพ็งมัน พูนยายอาจไปเก็บอยู่กับยายจ้าไม่กา มื้อนี้ยายจ้าไม่กามาหมดเฮือนเลย อยู่ข้างๆ กันนี่ละพี่น้อง อยู่ใกล้ เอาอยู่ใกล้กับยายจ้าไม่กาแหละ ยายอาจเก็บอยู่พุ้น เอิ้นตาเพ็งไปอยู่วังหนึ่ง แต่ตาเพ็งมาพ้ออยู่ข้างๆ กันอีกก่อน เก็บพี่น้องเก็บ เพิ่นพ้อหมู่ใหญ่ ยายจ้าไม่กล้าพ้อหมู่ใหญ่ เกือบเต็มตาแล้วเต้ย ให้ยายอาจ พ่อ บ่ เออ ดอกงามอยู่พี่น้อง งามๆ อยู่ทั้งพี่ เปิดแล้วพี่น้อง หมู่บ่ใหญ่ปานใดดอกครับนี่20-30 ดอก
หมู่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง จะบ้านๆจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มื้อที่3แล้วนะครับ
วันที่3แล้ว
หน่อยใส่ ฝนกระตกครับ
เดี๋ยวอาจเก็บเอาเลยเด้อพาวฝนตกพี่น้องโอ้ยได้จะขาเหรอวะนี่
เก็บไปเรื่อยๆครับหมู่บ่ใหญ่ปานใดดอก วันที่3แล้วนี่ ซอยรุ่นซอยเสียกับตาเพ็งมั้งครับมื้อนี้ สิได้พอแกงบ่
ได้อยู่เนาะ
ดอกใหญ่งามๆครับ แต่หมู่บ่อยากใหญ่ปานใด ดอกซ้ำนี้กันพ่อหมู่ใหญ่คือสาวเจ้ยเต็มกระตาแล้วครับนี่ เห็ดไข่ขาวดอกนึงงามๆครับ นี่ถึงหมู่เขาเจ้าเก็บเมื่อวานบ่จ้าครับนี่ เมื่อวานมันบ่ทันสอด หมู่บ่ใหญ่คือหมู่เพิ่นเก็บนะครับ หลังจากฝนตกเช้าพี่น้อง ย่างจนว่า มาพอ ดอกน้อยๆหนึงครับ
หมู่นี่หน่อยดอกกันหน่อยพี่น้อง
พ่อลงดินมันแข็ง แต่ยังงามยังแข็งอยู่ครับแต่ดอกน้อย
เอาทั้งพุ่นเลยเจ้า
จุ่มหนึ่งครับ ดอกน้อยแห้ง หน่อยก็ตุ๊ดพอหน่อยๆนั่นแหละ พอแล้วพี่น้อง งามอยู่นี่ แต่หมู่บ่ใหญ่ พอแต่หมู่บ่ใหญ่เลยมื้อนี้ แต่ดอกงามคักครับ กำลังงามๆเลย ดอกใหญ่ขาแข็งๆ หลังสวยๆเลยครับ ดอกใหญ่ขาใหญ่ มื้อนี้พ้อหมู่บ่ใหญ่คือยายจ๋าแม่กาเลยมื้อนี้ ดอกงามๆครับ กำลังแทงก็มีครับ เด้อพี่น้อง หลังจากย่างหมกย่าง ย่างเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง ผมจะมาพ้อนี่ ยายจ๋าแม่กาโทรมาว่าเต็มตาแล้ว ตาเพ็งผมแต่สิพ้อ งามครับ เก็บเห็ดปวกวันที่ 3 เนี่ยบ่เห็นเหยียบ <laughs> หมุนหมดครับ เหยียบ เหยียบ นี่ก็เกือบ เนี่ยบ่เห็นเหยียบไปเลย <laughs> นี่ครับ แทงงามๆ แทง กำลังแทงขึ้นใหม่ๆ มาหมู่บ่ใหญ่เก็บไปเก็บมาสิได้พอแกงอยู่เด้อครับนี่ เนี่ยบ่ทันทั่วอยู่ ดอกงามอยู่ กำลังแท่งไม้ก็มี ใหญ่ๆสวยๆเลย งามๆ ดอกใหญ่ๆขาแข็งๆ กำลังแทงถึงงามๆเลย ดอกใหญ่ๆขาสวยๆ เด้อพี่น้องมาเก็บนำตาเพ็ง อุ้ย เลาะไปเลาะมาก็สิพอแกงอยู่หมู่นี่ก็ได้ กำลังแทง อู้อู้อู้ นี่มาพ้อเจ้าอยู่บ้านนี้มันบ่ใหญ่
แม่นอยู่บ้านตาแบะเลย
เราอยู่บ้านนี้เราได้เต็มตาเลยครับนี่
มื้อเช้ามันมาก็ได้ไปหน่อยหนึ่ง มันผ่าลูกมื้อเช้าเนาะเลยอยาก
ดอกเดียวโคโลพี่น้อง ใหญ่ๆงามๆ ดินเขาเจ้ามื้อวานแล้ววะ พ้อแต่หมู่ว่าใหญ่แม่พี่น้องมื้อนี้ พ้อแต่หม่องละเจ็ดแปดดอก 10 ดอก บ่ได้พ้อหมู่ใหญ่คือเก่าเลย มื้อนี้ตาเพ็งพ้อแต่หม่องละส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หม่องละห้าหกดอก นี่ยายจ๋าไม่กล้าเราหมาน สวัสดีครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ตาเพ็งก็สิจบคลิปเก็บเห็ดปวก ล่าเห็ดปวกมื้อที่ 3 ครับ ได้เครื่องตาอยู่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตาเพ็งเด้อครับ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่ง
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นพ้อกัน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ